พี่กาย
ว่า
FC เขามีคำถามมาดูหน่อยดิ
คำถามอะไรอ่ะ
เออดูหน่อย
อ๋อ
จัดให้หน่อยดิ
ขจัดให้เขาได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนึงนึงมะขามมันอร่อยแป๊บนึง
แสนสาม
มา
แล้วพี่เห็นโจลงไอ้
จัดให้หน่อย
สำหรับคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ดีเหมือนกัน ก็ต้องขอขอบคุณคำถามน้องชายคนนี้ด้วยนะครับ
ที่เจ๊เอาเข้าไปเขียนมาแสนหนึ่ง
พระย่อยกับพระหลักต่างกันยังไงไม่ต่าง ต่างแค่ราคาอย่างเดียว ตามค่านิยม พระหลัก
อธิษฐานแล้วเลยพูดลงโชว์
ก็คือพระที่แพง หรือยอดนิยมของ
ผมเขียนประโยชน์ที่บอก
รุ่นหลวงพ่อนั้นๆส่วนพระย่อยก็คือเป็นพระที่เล่นรองลงมาจากรุ่นนิยมนะครับ
ไม่บอกไม่บอกแค่นี้ โอเคนะตรงนี้ เขาขายเขา
ซึ่งราคาก็จะลดหลั่นลงไปจากพระที่เป็นพระหลัก
ขายใคร
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่คนที่อยู่แถวปะ
พระหลักหรือจะเป็นพระหลักหรือจะเป็นพระย่อยก็แล้วแต่ขอให้เป็นพระแท้ก่อนนะครับ
ที่วันนั้นที่ประมูลใน
ส่วนพระย่อยเนี่ย
ไทยมา
พี่ว่ามันเป็นการศึกษาเบื้องต้นเพื่อที่จะให้เราเนี่ย
ชื่ออะไร แซ่
เข้าไปถึง
คุณแซ่แซ่
พระแท้ได้นะครับพอเราเล่นพระแท้ได้นะครับที่เป็นพระย่อยเราก็จะเอาพระอันรุ่นรุ่นนี้เนี่ย มาแสดงให้เห็นว่าเออเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยพื้นฐานในการดูเนี่ยไปเล่นพระหลักได้มันมันมีข้อแตกต่างตรงที่ว่าราคาอย่างเดียว ซึ่งพระหลักราคาจะแพงพระย่อยราคาจะถูกแต่ก็สมมุติว่าถ้าเป็นหนึ่งหลวงพ่อเนี่ยครับยกตัวอย่างเช่นหลวงพ่อคูณ ถ้าหลวงพ่อคูณเนี่ยจะเล่นรุ่นหลักก็คือหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามหกเจริญพรบนล่างส่วนเป็นพระย่อยก็จะเป็นพวกสามหกเหมือนกันแต่เป็นรับเสด็จเป็นเพชรน้ำเอกเป็นอะไรพวกนี้นะครับก็คือพระย่อยนั่นคือยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยพระหลักกับพระย่อยไม่ได้ต่างกันนะการซื้อพระที่ถูกต้องต้องไม่เบียดเงินในกระเป๋าเราเยอะ ซื้อมาแล้วสามารถขายได้สามารถที่จะ ไม่ขายก็ได้ถ้าเราถูกใจพระองค์นั้นๆนะครับแต่ส่วนถ้าจะเป็นธุรกิจจริงๆเลยคุณต้องซื้อมาแล้วขายไปซื้อมาแล้วขายไปเพื่อที่จะให้มีกำลังการซื้อมากขึ้นนะครับพอมีกำลังการซื้อมากขึ้นจากที่คุณซื้อพระหลักร้อยก็ขยับไปซื้อหลักพันซื้อหลักพันก็ไปซื้อหลักหมื่นนะครับขยับขึ้นไปเรื่อยๆอย่าข้ามขั้นตอนเพราะว่าการข้ามขั้นตอนเนี่ยตกบันไดลงมาแล้วมันเจ็บนะครับโดนพระเก๊ทำมาเยอะๆพระย่อยโดนทำมาเยอะๆพอโดนพระเก๊องค์เดียวจบชีวิตเลยไปต่อไม่ได้แล้วมันก็หมดกำลังใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้เล่นไปเรื่อยๆตามกำลังเราแล้วค่อยๆศึกษาไปในตัว Google เอ่ย YouTube เอ่ยศึกษาไปเรื่อยๆพระย่อยกับพระหลักไม่ได้ต่างกันขอแค่คุณดูให้มันแท้ก่อน เอาพระแท้รุ่นนั้นๆไป เพิ่มเติมตัวเองต่อยอดให้ตัวเอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคนที่จะเก็บพระย่อย ก็มีเหตุผล พระย่อยในหลักร้อยในวันนี้อาจจะเป็นพระหลักพันในวันหน้าก็ได้หรือเป็นหลักหมื่นในวันหน้าก็ได้ในหลายๆรุ่นที่ผมเล่นมาเป็นอย่างนั้นนะครับ พระย่อยพระหลักต่างแค่ราคาเท่านั้นนะครับวันนี้ไก่ SC ก็ต้องขอบคุณคำถามนี้ด้วยครับเป็นคำถามที่ดีเราอย่าไปมองนะครับ ว่าวันนี้เราเล่นพระหลักแล้วเรามองข้ามพระย่อยนะครับ ปัจจุบันนี้เล่นพระหลักก็จริง แต่พระย่อยผมไม่เคยมองข้ามนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราถึงที่หมายแล้วเราก็อย่าลืมที่มานะครับ ว่าเราเคยซื้อพระหลักสิบหลักร้อยมาก่อนเหมือนกันเซียนพระไม่มีอะไรมากขอให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเองก่อน ไม่โกหกตัวเองเล่นพระเก๊พอนะใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้นะครับ หรือใครจะส่งพระมาขายก็ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ วี ไอ เอ็น เอ ไอ แปด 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 นะครับ ดูแลให้ทุกวันนะมาตอบคำถามให้กับ FC ทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ในทุกๆวันอยู่แล้วนี่ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปเท่านี้ ปิดการขาย ฝากฝากฝากไว้ในช่องฟิต